พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เม็ดขนุนทองแดงหรือคดขนุน เม็ดขนุนชนิดนี้เกิดจากลูกขนุนที่ออกลูกใต้ต้นแล้วโผล่ออกมาจากพื้นดิน โดยมากผลไม้ที่เกิดลูกด้วยอาการแปลกประหลาดดังนี้ โบราณถือว่าเป็นอาเพศอัปมงคล ต้องมีการทำบุญบ้าน หรือทำบุญสวนในบริเวณที่ต้นไม้นั้นๆ ขึ้นอยู่ต่อจากการทำบุญ โดยมีการสวดพระพุทธมนต์ดังพิธีสงฆ์แล้ว ก็มักมีการเซ่นและบวงสรวงเทพเจ้าในสถานที่นั้น ซึ่งเป็นผู้มาสถิตอยู่ณต้นขนุนที่เกิดลูกอาเพศขึ้น การเซ่นและการบวงสรวงนี้ถือว่าอาจจะกลับเหตุร้ายให้กลายเป็นดี คือมีผลทำให้เจ้าของต้นขนุนนั้นบังเกิดโชคลาภ โภคทรัพย์ไหลมาเทมา เกิดความสมบูรณ์พูนสุข ทำมาค้าขึ้น เป็นที่น่าอัศจรรย์ เม็ดขนุนทองแดงนี้มีลักษณะเหมือนเม็ดขนุนภายในวงธรรมดา แต่ว่าทั้งเม็ดเป็นเนื้อหินมีสีแดงคล้ำ เลยเรียกกันว่าเม็ดขนุนทองแดง หาใช่ว่ามีลักษณะเป็นโลหะทองแดงไม่ เม็ดขนุนทองแดงมีสรรพคุณทางคงกระพันชาตรี หนังเหนียว ผู้ใดพกแล้วของมีคมจะไม่ระคายผิวหนังเลย มีเรื่องเล่าต่อมาว่า เมื่อหลายปีมาแล้ว มีเรื่องเล่ากันว่า นายคำ คนบ้านป่าเหว อำเภอสันกำแพง นครเชียงใหม่ ได้ไปพบเม็ดขนุนทองแดงเข้า บริเวณสวนของตน ชั้นแรกนายคำไม่ทราบว่าเป็นขนุนทองแดง ได้นำขนุนนั้นเก็บกลับมาบ้าน พอผ่าแล้วแบ่งกันกินภายในเพื่อนบ้าน ภายหลังเด็กชายลูกเพื่อนบ้านของนายคำ เก็บเอาเม็ดขนุนทองแดงนั้นมาให้นายคำ นายคำจึงนำไปให้พระภิกษุผู้มีอายุรูปหนึ่งดู แล้วท่านกำชับให้นายคำเก็บเม็ดขนุนนั้นไว้ให้ดี พร้อมลงอักขระตามพิธีของท่านลงในเม็ดขนุนทองแดงนั้น ต่อมาไม่นาน นายคำได้ดำเนินชีวิตค้าขายจนร่ำรวย มีภรรยาหลายคน ภรรยาคนหนึ่งเป็นพม่า ได้ชวนนายคำอพยพไปอยู่ประเทศพม่า เมื่อนายคำอพยพไปอยู่ประเทศพม่าแล้ว ฐานะของนายคำก็ยิ่งดีขึ้นเป็นลำดับ กล่าวกันว่า นายคำหวงเม็ดขนุนทองแดงนั้นด้วยชีวิต และไปที่ไหนๆก็ตาม ต้องพกเม็ดขนุนกายสิทธิ์นั้นติดตัวไว้ย่อมไม่ห่างกาย โบราณอาจารย์กล่าวกันว่าของอาถรรพ์ประเภทนี้ มักจะได้แก่คนที่มีเมตตาคุณเป็นประจำใจอยู่เสมอ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่